นับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ เป็นต้นมา โลกได้ก้าวผ่านจากยุคอนาล็อก สู่ยุคดิจิทัลเต็มตัว เทคโนโลยีดิจิทัลได้เข้ามามีบทบาทสำคัญในการใช้ชีวิตของผู้คนบนโลกใบนี้ ข้อมูลข่าวสารถูกเผยแพร่ ถูกสืบค้นได้ง่ายดายและรวดเร็วเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัส รูปแบบการติดต่อสื่อสาร การทำงาน และการให้บริการของหน่วยงานต่างๆ เปลี่ยนแปลงไปอย่างเห็นได้ชัด กรมการพัฒนาชุมชน ในฐานะที่เป็นองค์กรขับเคลื่อนการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากและชุมชนเข้มแข็ง ตระหนักถึงการเปลี่ยนแปลงอันสำคัญนี้ จึงได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบการให้บริการและกระบวนการทำงานให้อยู่ในรูปแบบดิจิทัล Digital Transformation เพื่อรองรับความต้องการรับบริการผ่านช่องทางออนไลน์ของประชาชนและภาคธุรกิจมากยิ่งขึ้น กรมการพัฒนาชุมชน มีศูนย์สารสนเทศเพื่อการพัฒนาชุมชน เป็นหน่วยงานหลักในการขับเคลื่อนงานด้านเทคโนโลยีดิจิทัลของกรมในทุกมิติ ตามกฎกระทรวงแบ่งส่วนราชการกรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ศูนย์สารสนเทศเพื่อการพัฒนาชุมชน ได้ขับเคลื่อนงานด้านเทคโนโลยีดิจิทัล ภายใต้แผนพัฒนาดิจิทัล ระยะ ห้า ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ของกรมการพัฒนาชุมชน ให้สอดคล้องกับแผนในระดับต่างๆ ในด้านที่มีผลต่อการปฏิบัติงานพัฒนาชุมชน อาทิ การพัฒนาระบบฐานข้อมูลสารสนเทศเพื่อการบริการ และบูรณาการข้อมูลภาครัฐอย่างมีธรรมาภิบาล และเป็นสากล การพัฒนาโครงข่ายเทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อให้บริการภายในองค์กร รวมทั้งประชาชนผู้รับบริการ และทุกภาคส่วนอย่างมีคุณภาพและทั่วถึง ส่งเสริมการใช้ประโยชน์จากข้อมูลและเทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชน ผู้นำ ภาคีเครือข่าย เสริมสร้างขีดความสามารถขององค์กรให้มีสมรรถนะสูง และพัฒนาบุคลากรรองรับการทำงานด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการพัฒนาชุมชน โดยมีการดำเนินงานที่เห็นเป็นรูปธรรมชัดเจน อาทิ การนำเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์มาใช้ในการจัดเก็บข้อมูล จปฐ และกชชสองค การพัฒนาแพลตฟอร์มคลิกชุมชน สำหรับเป็นช่องทางในการให้บริการ และเผยแพร่องค์ความรู้แก่ชุมชน ระบบฐานข้อมูล Big Data สำหรับรายงานและสนับสนุนการตัดสินใจของผู้บริหาร นอกจากนี้ยังมีการให้บริการข้อมูลแก่หน่วยงานภายนอกผ่าน Open Data รวมถึงการยกระดับการบริหารจัดการข้อมูลตามมาตรฐานด้านความปลอดภัยสารสนเทศ ไอ เอส โอ สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่ง มีระบบการทำงานและข้อมูลเชื่อมโยงกันระหว่างหน่วยงานที่มั่นคง ปลอดภัย มีประสิทธิภาพ รวดเร็ว เปิดเผย และโปร่งใส
องค์การพัฒนาชุมชน มุ่งสู่การเป็นองค์กรที่เป็นรัฐบาลดิจิทัล มุ่งเน้นให้ประชาชนได้รับการบริการอย่างมีประสิทธิภาพ ประสิทธิผล ประชาชนได้รับความสะดวกมากขึ้น เข้าถึงข้อมูลข่าวสาร สามารถตรวจสอบการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐได้ และสร้างความเชื่อมั่นในการบริหารราชการแผ่นดินที่ประชาชนมีต่อภาครัฐ ภายใต้วิสัยทัศน์ด้านดิจิทัล เป็นองค์กรขับเคลื่อนการพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก และชุมชนเข้มแข็ง ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลที่มีมาตรฐานสากล